เอาแบบจริงจังและมีสาระนะสำหรับคนที่ถามว่าเข้าไปทำไมเดี๋ยวก็ตกรอบอะไรแบบเนี้ยเออเอาแบบจริงจังนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ว่าผมจะมาให้แบบเผื่อไม่รู้จริงๆมาบอก กันก่อน หนึ่งเลยครับการที่คุณเข้ารอบไปเนี่ยฟุตบอลถ้วยนะครับถึงจะไม่ได้แชมป์นะแต่มันมีผลกับเงินรางวัลครับ ยิ่งคุณชนะหลายๆเกมเนี่ยคุณจะได้เงินรางวัลเข้ารอบลึกคุณจะได้เงินรางวัลเยอะมาสนับสนุนสโมสรและก็จะมีผลดีในการแบบตลาดรอบต่อไปในการเลือกซื้อนักเตะได้อันนั้นคืออย่างที่หนึ่งครับ อย่างที่สองที่ผมดีใจที่อาร์เซนอลแม่งเข้ารอบก่อนเพื่อนเนี่ยเข้ารอบไปตั้งแต่6ทีมคือ2นัดต่อไปคุณสามารถ rotation ได้อาร์เซนอลไม่ใช่แค่2นัด4นัดมันมีผลดี4นัดเพราะว่าถ้าเกิดนะคุณต้องไปเพย์ออฟเนี่ยคุณจะต้องแข่งเพิ่มอีก2นัด เข้าใจไหมและอีก2นัดตอนเนี้ยแบบตอนนี้มันเหลือ8มันแข่ง8นัดเหลือ2นัดเนี่ยอาร์เซนอลสามารถแพ้ได้ส่งเด็กส่งลงใครลงก็เข้ารอบเหมือนเดิมเนี่ยทำให้อาร์เซนอลเหลือเวลาพักอีกตั้ง4นัดแบบลองทีม rotation อะไรได้อันนี้ก็คือข้อดีที่2ที่ผมจึงต้องดีใจและข้อดีที่3เลยที่ผมต้องดีใจว่าทีมอังกฤษชนะเยอะลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ชนะ แมนซิตี้ชนะเนี่ยมันผมต้องดีใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีค่าคะแนนสัมประสิทธิ์ครับคะแนนสัมประสิทธิ์เนี่ยเขาจะวัดบอลในบอลลีกแต่ละประเทศใครมีเยอะก็จะมีโอกาสได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก5ทีมครับ การที่ไปเล่นบอลถ้วยยุโรปเนี่ยก็จะเยอะขึ้นโอกาสในการเล่นบอลถ้วยยุโรปก็จะเยอะขึ้นในลีกนั้นๆอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราจะไม่ได้ไปลุ้น top 4 top 4เหมือนเดิมแล้วจะไปลุ้น top 5 top 5นี่แหละครับคือ3เหตุผลหลักๆที่ทำไมต้องดีใจ ส่วนมันจะเป็นแชมป์ไหมอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีเนาะ